สวัสดีค่ะเด็กๆ อาทิตย์นี้เราเรียนหน่วยเด็กดีมีวินัย เรามารู้จักคุณครูประจำชั้นระดับชั้นอนุบาล 3/1 นะคะ คุณครูอรพินสาลิวงศ์ ของใช้ส่วนตัวของเด็กๆมีอะไรบ้างคะ กระเป๋า ที่นอน แก้วน้ำ แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า รองเท้า และอุปกรณ์การเรียนของเด็กๆ เด็กๆรู้จักสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆหรือยังคะ เด็กๆเห็นสัญลักษณ์ของตนเองหรือยังคะ และเด็กๆจำสัญลักษณ์ของตนเองได้หรือยังคะ ถ้าจำได้แล้ว เด็กๆเก่งมากค่ะ การเก็บของเข้าที่ เก็บวัสดุและอุปกรณ์ เอ๊ะ และอุปกรณ์ของเด็กๆที่เด็กๆต้องเก็บเข้าที่มีอะไรบ้างคะ รองเท้า กระเป๋า เก็บของเล่นเข้าที่ และเก็บที่นอนเข้าที่ให้เรียบร้อยเด็กๆจำได้ไหมคะ การปฏิบัติตนในการใช้ห้องน้ำอย่างถูกวิธี กดชักโครกทุกครั้งเมื่อใช้ห้องน้ำเสร็จ ล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังเข้าห้องน้ำ การปฏิบัติตนตามข้อตกลงของห้องเรียน ข้อตกลงของห้องเรียน 1. ตั้งใจเรียน 2. พูดจาไพเราะ 3. ไม่ส่งเสียงดัง 4. เชื่อฟังคุณครู 5. ช่วยกันรักษาความสะอาด 6. ไม่วิ่งเล่นในชั้นเรียน 7. แต่งกายให้เรียบร้อย 8. มีน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือเพื่อน 9. ไม่นำขนมมาทานในห้องเรียน และเก็บของเข้าที่ทุกครั้ง ข้อควรปฏิบัติในการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 สวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าห้องเรียน วัดไข้ทุกครั้งในขณะเข้าโรงเรียน ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น รักษาระยะห่างอย่างน้อย 1 เมตร ล้างมือให้สะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
ามผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ